ครับ พูดถึงหมายตกปลานะครับ สายหวานนี่นะครับ ก็จะอยู่โซนแก่งกระจานเพชรบุรีเนาะก็เป็นอีกหมายหนึ่งครับที่ผมประทับใจและชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ ถึงได้มาที่นี่บ่อยๆ ปลาเนี่ยไม่ได้หวือหวาไม่ได้เยอะมากอะไรครับ แต่ว่ามันได้ฝึกหลาย ๆ อย่าง ฝึกความอดทน ฝึก การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ จะทำให้ปลากินยังไง สภาพน้ำอากาศเป็นยังไง นะครับ มันไม่ง่าย และก็ไม่ยากครับนะ ก็เป็นหมายในดวงใจนะลองถามดูนะครับ ว่าตัวเองชอบหมายแบบไหน ชอบอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่กับธรรมชาติแบบไหน ออกมาจากตัวเมืองบ้างครับ ออกมาจากความวุ่นวายบ้าง แล้วก็มาค้นหาความสงบสุขของธรรมชาติ เรื่องปลาไว้ทีหลังครับ แต่เรื่องพักผ่อนสำคัญกว่า เนาะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมมาค่อนข้างประจำมาบ่อยมากนะครับ ปลาได้บ้างไม่ได้บ้างได้น้อยบ้างได้มากบ้าง แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือ บรรยากาศครับของที่นี่ ก็ลองแวะมากันได้ครับ สบายใจโฮมสเตย์ครับนะ ไป
กดแรงเลย ได้ไหม
ไม่ทันอ่ะ กินตอนเผลอตลอดเลย
ก็ทำเผลอตลอดที่แล้วก็นั่งใกล้ๆจะกลับมาแล้ว
จะกลับหรือเปล่าจะกลับมาโอเค
เห็นหน้าแล้ว
เก็บตะข่ายละ นี่ครับเขามาเก็บตะข่าย ก็ตั้งแต่เช้าครับมีแต่ป้าเล็ก ไปเรื่องเสียงก็พอดีเขาตัดเหล็กข้างบนนะครับ น้ามาเก็บตะข่ายก็ล้อมตั้งแต่ข้างในครับยาวไปถึงนอกนู่นเลยนะครับ ก็ถ้าเก็บตะข่ายก็น่าจะโล่งขึ้นนะปลาน่าจะขยับเข้ามาหาเราบ้างนะครับ ไม่มีอะไรขวางละ โอเค ไป หลังเขาเก็บตะข่ายเดี๋ยวรอลุ้นดูครับจะเป็นยังไง จากต่อ อยู่ในนี้ จากต่อ ตะข่ายออกน่าจะดี โอ้โหหลุดเฉย ใกล้ๆเกี่ยวไม่เกี่ยวสายคันนึงครับ ก็เลยหลุด ไม่ <laughs> เป็นไรถือว่ามันมาละ โอ้โหหลุดเฉย เสียดาย ไปเดี๋ยวลุ้นช่วงบ่าย นี่ก็ประมาณเที่ยงกว่าครับ เสียดายเอาไหม มันจะขาดไปแล้วไอโด
เดี๋ยวพรุ่งนี้รออีกวันนะ
เพียน ตะเพียนไซนี้โอเคนะ ตัวเพียน วิ่งเข้าต่อตะกี้ สายสวย ตะเพียนเข้าเลย นี่น่าจะดีถ้าอากาศดีๆน่าจะดี เพียน โอ้นี้ทั้งวันครับนะไม่ค่อยได้ถ่ายครับมันอบอ้าวมันร้อนมากครับ นี่คือฟ้าคือฝนที่4 โมงกว่าเองนะ ดูคลื่นลม ผมเลยพักคันครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นต่อพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะว่าจะเป็นยังไง ก็ ค่อยว่ากันครับวันนี้เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวครับที่เห็นแล้วก็หลุด ที่เหลือก็ปลาหมอปลา อะไรอย่างเงี้ยครับตอดเล่น ไปเดี๋ยวเราจะย้ายไปจุดนู้น ที่น้าเข้าไป ปลานิลปลา เช้าแรก เช้าแรก ตัวที่สองของเช้าวันนี้ครับนะ ใสนี่โอ้โห บะเองเนี่ย มือครับ 0.8 ใหญ่เลยตัวนี้ โอเค สวยงามครับ ไปลุ้นตัวต่อไปนะ วันนี้ดีหน่อย นะ เบ้ง เบ้งเลย นี่ครับ ใหญ่จัด สองแน่นอน นางฟ้า แก่งกระจาน ปลาหมอปลาหมอ กลับอีกแล้วกลับอีกแล้ว อ่ะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงนะครับ ก็ช่วงเช้าตั้งแต่ 8 โมงครับก็กินเรื่อยๆเนาะ ก็มีนางฟ้าขึ้นมานะครับ3 หางแต่ว่าผมถ่ายได้แค่2 ตัวอีกตัวหนึ่งไม่ทันนะ ก็มา3 แต้มละแล้วก็ปลาหมอก็เข้าเรื่อยๆตอนนี้ลมครับปัญหาที่เราเจอก็คือลมวันนี้อากาศดีนะครับมีแดดมีลมแต่เมื่อวานนี้นิ่งสนิทเลย ก็ย้ายหมายเข้ามาอยู่ข้างๆกันเดี๋ยวตอนช่วงสายๆถ้ามันร่มๆเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับสภาพหมายนะครับ ก็มาตอนช่วงที่น้ำมันเริ่มขึ้นน้ำเริ่มอิ่มตัวนะครับ หญ้าใต้น้ำก็เริ่มเน่าแล้วนะครับก็โอเคเริ่มดีขึ้นของแก่งกระจานนะครับแต่ว่าผมอยู่หมายสบายใจ เป็นหมายที่เรา โดยส่วนตัวผมชอบหมายนี้ครับก็คือเราชอบหมายไหนเราก็ไปที่เราแบบ อยากไปเนาะอย่าไปซีเรียสเรื่องปลามากนะครับก็มีความสุขตรงไหนก็ไปตรงนั้นครับนะ ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราลุ้นดูเนาะ เช้าๆเดี๋ยวทำกับข้าวผบ. <laughs> ต้มข้าวต้ม ก็เดี๋ยวหาข้าวเช้ากินก่อนนะครับแล้วก็ตีเหยื่อทิ้งไว้แล้วก็ตั้งกล้องเปิดยาวๆเลยก็เดี๋ยวถ้ามีกดคงได้เห็นนะครับแต่คาดว่าวันนี้น่าจะมีแหละเพราะว่าอากาศดีครับอาจจะมีโอกาสเพิ่มเติม เนาะ ไปเดี๋ยวตามลุ้นกันครับนะ เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยมาคุยกันต่อ ไปลุยกัน หมอแล้วนะฮะ หมออีกตัวครับ หมอเยอะจัดหมอเยอะจัด ปลาหมอ ปลาหมอปลาหมอ หมออีกแล้ว หมออีกแล้ว โอ้โห ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะดึงขนาดนี้ โอ้โหเผลอไม่ได้ เฮ้ย ยังไม่แตกแดกเฉย กินข้างปาก ข้างป่าข้างป่า ใช่กาวตัวนี้
ใช่ใช่ไหม พ่อ
ปลาหมอยังห้อยอยู่นั่นอยู่เลยข้างหลังอะ เรียบร้อย เรียบร้อย มาแล้ว2 คันซ้อน อันนี้ปลาหมอยังอยู่นี่อยู่เลยนะ โอเค ลุ้นต่อไปแล้วมันเริ่มเข้าผมว่ามันน่าจะเริ่มเข้าเรื่อยๆแหละ ไปกัน อ๋ออีกแล้ว เพียบเพียบ เหนื่อยชิบหาย แล้วกล้องแป๊บนึง ใช่ เฮ้ยพี่ถ่ายวิดีโอไว้เหรอ
ถ่าย
ไปหนึ่งตัวครับผม ตัวครับนะ ไซส์ก็ได้อยู่นะ ไซส์น่าโลกว่าเกือบ2อะแต่ละตัวห่างๆนะครับช่วงสายเนาะ แต่ว่าถ้าห่างเนี่ยแต่ละตัวนะดูไซส์ ไม่เล็กนะครับเบ้งเลยตัวเนี้ยน่า2กว่า ดูครับ เบ้งเลย โอ้โห ใหญ่จัด โอเคไปลุ้นต่อไปครับ ใหญ่จัดตะเพียนก็มา กลางวันแดดเปรี้ยงๆ ใช้ดีอยู่ ก็ช่วงบ่ายตะกี้เราพักเบรกได้แป๊บเดียวครับนะ พายุเข้า โคตรไวแล้วไม่ทันสภาพนะครับ อันนี้น้องตีนะครับ ก็มานั่งเล่นด้วยกัน ก็ดู เก็บกันแทบไม่ทันครับแต่ละคน โอ้โหเละเทะ ก็ไม่ทันได้ถ่ายให้เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามาเร็วมาก แล้วก็เดี๋ยวจะลุ้นอยู่ครับเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยครับไม่แน่ใจว่าจะมาอีกลูกหนึ่งหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเวลาที่เหลือเนาะเวลาที่เหลือนะเดี๋ยวก็ ลองลุ้นดูครับช่วงเวลาที่เหลือนะครับก็เดี๋ยวช่วงเย็นนี้เดี๋ยวผมเก็บของกลับละ เนาะ ไปก็ถือว่าได้บันเทิงครับในหลายๆเรื่องนะครับ ไปกัน เหยียบแดดมาแล้วแดดมาแล้ว อ้าวตาย
มันคือประสบการณ์พี่
โอ้พี่เจอยิ่งกว่านี้มาแล้วนะ ตอนนี้มันไม่ทันตี
อ๋อดูดูดู
ยืดแล้วยืดแล้วตีงด ไม่อยู่เว้ย ปลาหมอปลาหมอ กลับอีกแล้วกลับอีกแล้ว
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม ซัดฝนเข้ามา ไม่นานก็คงจะซา
แค่นี้
แค่เตือนหัวใจ
อ่ะ ครับนะ
ว่า
ก็ ผลงานสบายใจในวันที่ยากๆนะครับ2 วัน 1 คืนเนาะ ก็ประมาณนี้ได้ปลานิลทั้งหมด6 ตัวนะครับแล้วก็ปลาหมอเนี่ยน่าจะ20 อัพ <laughs> แต่วันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยผมไม่ได้เลยนะเพราะว่าพายุฝนมันเข้าครับฝนตก ก็ไม่มีตอดไม่มีสกิดสกัดอะไรเลย ก็ประมาณนี้เนาะก็มาทดสอบ ช่วงที่น้ำมันขึ้นใหม่ๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับพอได้สนุกเนาะ ก็มันอาจจะยากๆหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าเราได้พักผ่อนไปในตัวเนาะเป็นหมายที่ผมชอบอยู่ละก็ มีโอกาสก็คงได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับก็เดี๋ยวรอให้น้ำเต็มอีกสักนิดนึงน่าจะดี ก็ถ้านานะสนใจก็มาได้เลยครับสบายใจโฮมสเตย์เนาะ ก็ผลงานก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไงฝากผลงานไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้านานาชื่นชอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากบรรยากาศดีๆของสบายใจโฮมสเตย์ไว้นะครับเดี๋ยวช่วงน้ำขึ้นเนี่ยน่าจะบันเทิงกว่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าหมายหน้าครับนะจะไปที่ไหนติดตามรับชมครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ นี่ตีมีอะไรฝากไหม นั่นแน่โอเคนะแค่นี้ครับผมไปเจอกันคลิปหน้า ใสดีนะที่เนี่ย
ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม ซัด